สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หิมะตกนะคะ ตรงที่อาย่าอยู่นะคะ ที่ญี่ปุ่นจังหวัดชิบะ ก็ไม่ค่อยจะมีหิมะนะคะ ไม่ค่อยจะมีหิมะตกปีที่แล้วก็ไม่ตกนะคะ ทุกคนคะ ปีที่แล้วก็ไม่ตก อ่า ปีนี้นะคะ ตกแล้วนะคะ หิมะแรกของปี แต่ว่าตกนิดเดียวเองค่ะ ตกนิดเดียวนะคะ หนาววันนี้อากาศหนาวมากนะคะ อาย่าก็ถ่ายอยู่บนบ้านนะคะ ถ่ายอยู่บนบ้านให้ดูบรรยากาศนะคะ เพราะว่าเป็นหิมะแรกนะคะ ตื่นเต้น <laughs> อยู่ญี่ปุ่นมานานก็จริงนะคะ แต่ว่าตื่นเต้นหิมะตกนะคะ ทุกคน เออ ดูสิคะ โอ้โห เม็ดเล็กๆนะคะ แทบจะเป็น อ่า แทบจะเป็นเม็ดฝนเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า อ่า มันเล็กมากเลยนะคะ มันเล็กมาก มันก้อนไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าที่นี่อยู่ส่วนกลางนะคะ อยู่ส่วนกลาง อ่า ก็ไม่ห่างจากโตเกียวมากเท่าไหร่ แต่ว่าหิมะไม่ค่อยตกนะคะ ปีที่แล้วก็ไม่ตกเลย ปีที่แล้วไม่ตกเลยนะคะ แทบไม่ได้เห็นหิมะนะคะ ก็จะเป็นบางที่นะคะ ส่วนบางพื้นที่ของญี่ปุ่นก็จะตกเยอะหน่อยนะคะ ตกเยอะจนรถวิ่งไม่ได้ แต่ว่าที่ที่อาย่าอยู่นะคะ ก็ตกไม่เยอะนิดเดียวนะคะ นิดเดียวจริงๆ อาย่าตื่นมานะคะ ตื่นมาก็เห็นสามีนะคะ กลับจากบริษัทมา แกก็เลยบอกว่าหิมะตกนะคะ หิมะตก อาย่าก็เพิ่งเปิดประตูมาดูนะคะ ก็ตกเล็กๆ เล็กๆ เล็กจริงๆนะคะ ทุกคน แทบจะเป็นเม็ดฝนเลยก็ว่าได้นะคะ อ่า บ้านคนญี่ปุ่นก็จะอยู่ติดๆกันแบบนี้นะคะ อยู่ติดๆกันแบบนี้นะคะ อากาศหนาวมากค่ะทุกคน หนาวมาก ย่าเพิ่งตื่นนะคะ ยังไม่อาบน้ำเลยนะคะ ก็รีบมาถ่ายให้ดูนะคะ มีนิดเดียวนะคะ ถ่ายเก็บไว้นะคะ ว่าปีนี้เป็นหิมะแรกนะคะ เป็นหิมะแรกพาไข่มดแดงน้อยนะคะ มาดูหิมะแรกของปีนะคะ หิมะแรกของปีเราก็อธิษฐานนะคะ อธิษฐานให้ชีวิตครอบครัวนะคะ ชีวิตของตัวเองอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ อ่า สุขสมหวังทุกสิ่งอย่างนะคะ อายะก็พา เอฟ ซี มาดูหิมะแรกของปีนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะคะ มันไม่เยอะนะคะ มันไม่เยอะ อากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวมากๆเลย ก็ถ่ายให้ดูพอแบบ พอเป็นพิธีนะคะ วันนี้อ่าป๊าป๊าก็กลับมากลับมาเร็วนะคะ กลับมาเร็วไปบริษัทก็กลับมาแล้วนะคะ อายะก็เพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นก็เดี๋ยวทำภารกิจเสร็จก็ไปเจอกันในไลฟ์สดนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สดเนาะนะคะ อายะก็ถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายให้ดูนิดเดียวนะคะ นิดเดียวจริงๆนะคะ แทบแทบไม่เห็นเป็นก้อนเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า เอ่อมันเล็กมากนะคะ เป็นหิมะแรกนะคะ ปีที่แล้วไม่มีนะคะ ปีที่แล้วไม่มีนะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็ไปเจอกันในไลฟ์สดก็แล้วกันนะคะ ทุกคนคะนะคะ อายาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หนาวมากค่ะหนาวมากเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขสมหวังทุกสิ่งอย่างนะคะ กับหิมะแรกที่ญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ